ครับสวัสดีครับนี่เจเช่างครับวันนี้นำเสนอตัวเช็คซ่อมแอร์บ้านนะครับเป็น PANASONIC Inverter R32 นะมีปัญหา เย็นบ้างไม่เย็นบ้างแล้วก็เห็นลูกค้าบอกแจ้งเช็คโค้ด H97 นะหรือ F97 F97 หรือ H97 นี่นะ โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวให้มาเตรียมจับกระแสตรงนี้นะครับ วัดไฟดูอีกทีหนึ่ง นี่นะพานารุ่นนี้ ภายในก็ CS-XU 13VKT นะครับคอยร้อนก็ CUX XU 13KVK เป็น Panasonic Inverter นะครับ แผงบอร์ดก็เมนบอร์ดประมาณนี้ มอเตอร์ก็ประมาณนี้นะครับ รุ่นนี้เป็น2ใบพัดนะครับ โอเค อ่ะวานเจ้าของเปิดครับพี่ เปิดแอร์อีกทีครับ ตั้ง20แอมป์เนาะ ตัวนี้จะอ่อนมาจากคอยเย็นนะครับ4 มิลลิออนนะครับ ไฟ220วัด2 กับ 3ขึ้นนะ เริ่มทำงานครับพัดลมเริ่มหมุน แสเริ่มขึ้นดูพันกัน ตั้ง DC 50 โวลต์นะ2กับ3สวิงนะครับ ตั้งแต่20ถึงเกือบ30เป็น DC นะฮะ2กับ3กระแสแอมป์เริ่มขึ้น กระแสสูงสุดตัวนี้เห็นว่า 4.43 ก็สองหุ่นเริ่มมีความเย็น พัดลมก็เริ่มหมุน ดูกระแสกันว่าได้ตามเพจหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องวัดดูความร้อนอีกที ตอนนี้2แอมป์อยู่ ต้องวัดความร้อนนะครับเดี๋ยว ครอบฝากัน ตัวนี้ฝาหน้ากาก ตัวนี้จะมีเหมือนไอความร้อนนะ ตรงฝา ครอบไปกัน ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ 2.19 นะครับใส่แอมป์ ความร้อนตอนนี้ ใส่นะ30นะครับ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่รอบยังไม่จับ รอบนึงครับ ไม่แน่ใจว่ารุ่นนี้มีหน่วง นานขนาดไหนตอนนี้อยู่ที่2แอมป์อยู่ ความร้อนก็อยู่ที่ 31.5 แต่ตรงนี้จะชิ่งกับตรงนี้หน่อยนะกำแพง สังกะสีหน่อยนะ 31.19 นะตอนนี้ความร้อน กระแสอยู่ที่ 2.24 เดี๋ยวร้อนนิดนึง ท่อเริ่มฉ่ำนะ ต้องไฟแล้วกลับนะ พี่ลองตั้งอุณหภูมิไปที่ ลงเยอะๆหน่อย ต่ำๆสุดนะครับ ต่ำสุดมันเท่าไหร่20เอา20ตอนนี้ตั้งกี่องศาครับเอาต่ำๆเลยครับ เอาต่ำสุดเลยครับ เอาเย็นต่ำสุดเลย ฮะ ได้เท่าไหร่ครับ โอเค16นะครับ ต่ำสุดได้16องศานะครับ โอเคต้องตั้งต่ำสุดนะครับ ไม่งั้นกลัวมันจะ พอดีอากาศเย็นๆโอเค 32.8 ครับตอนนี้ ความร้อนนะ กระแสแอมป์อยู่ที่ 2.67เริ่มปรับรอบขึ้นนะ 33ความร้อน กระแสแอมป์อยู่ที่เกือบ3แอมป์แล้ว เดี๋ยวดูกันว่าปรับได้ตามเพจไหมนะ ใกล้เคียงนะครับ โอเคเสียงรอบจัดนะครับ ความร้อนอยู่ที่ 33.4 เอ้ย 7 นะครับตอนนี้ โอเคจะขึ้น4แอมป์แล้ว ก็ฉ่ำทั้งไปและกลับนะครับ 3.90 ก็ไม่เกิน4เมตรนะ ความร้อนอยู่ที่ 34.3 ร้อนก็ร้อนทั่วอยู่นะ 34.6 เลย กระแสอยู่ที่ 3.34 เอ้ย 3.995 96 นะครับ ความร้อน40 เอ้ย 34.6 ก็ฉ่ำนะ R32 เดี๋ยวดูกัน แต่เจ้าของจำไม่ได้นะพี่นานไหมตัด
มันนี่มันนานแล้วเนี่ยไม่ได้ตัดเลยเนี่ย
ช่างมา
เออช่างมาไม่ตัด
<laughs> ช่างมากลัวรัศมีช่าง <laughs> พอช่างกลับนั่นแหละเตรียมตัดเลย
ก็ประมาณ 15 15 นาทีอะ
ประมาณ15 นาทีนะถึงตัด
น่าจะใช่นะประมาณ
เดี๋ยวลองดู ตอนนี้มันทำงานปกติอยู่ ต้องรอเวลานิดนึงนะครับบางอาการ 25นะครับโอเค ตอนนี้4นะครับ 4.3 ความร้อนอยู่ที่34นะครับ 34.1 อยู่นะตอนนี้
ประมาณ24 25
ตอนนี้กระแสก็ใกล้เคียงกับเพจนะครับ4 แอมป์นะครับตอนนี้ ก็ฉับ ช่วงนี้อากาศเย็นด้วยร้อนแค่2วันกลับมาเย็นอีกแล้ว
ใช่
เมื่อคืนนี้ได้เปิดไหมครับ
ไม่ได้เปิดเลย จะเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย พอดีอากาศเย็นด้วยเลยไม่เปิด
ไม่เปิดก็เย็นอยู่โอเคทำงานสักพักเริ่มลดรอบครับ ความร้อนอยู่ที่ 34.6 นะครับ แล้วก็ แอมก็ลงมาที่3แอมป์ครับตอนนี้ เสียงลดรอบลงแล้ว ฉ่ำแล้วนะครับ เอาไงโอเค ลองแล้วก็ยังไม่ตัดนะครับตอนนี้ความร้อนก็อยู่ที่ 32.8 นะครับ กระแสแอมป์ก็อยู่ที่3แอมป์นะครับโอเค วานกดปิดรีโมทครับ เดี๋ยวต้องปิดไฟแล้วรื้อดูนะครับว่าวัดอะไรนู่นนี่นั่นดูนะครับบางที กลัวเผื่อมีปัญหาอะไรนะครับ น่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่างนะ บางทีบอกว่ามันดังแค่ แล้วก็ดับไปนะครับ โอเคครับ ปิดแล้วนะครับ เดี๋ยววัดไฟ AC ตรงคัน1กับ2ก่อน ไม่มีไฟมาไหมรุ่นนี้ โอเครุ่นนี้ ยังมีไฟจ่ายที่เมนบอร์ดนะครับ กดปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวดูตัวพันก่อนเดี๋ยวต้องรอแป๊บนึง หรือว่ารอหน่วงสักพักแล้วตัดไปหรือเปล่า ไฟพันนะครับ ปิดรีโมทแล้วยังมีสวิงอยู่นะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึง ถ้าไม่ปิดเบรกเกอร์ไว้ก็สวิงตลอดแล้วนะเดี๋ยวดูกัน ตอนนี้คอยร้อนดับไปแล้วนะครับเนี่ย คอยเย็นก็ปิดแล้วนะครับเดี๋ยวรอนิดนึง ถ้าไม่ปิดเบรกเกอร์ไว้จะสวิงตลอดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูกัน ถ้าสวิงตลอดก็ ถ้าเป็นเคสนี้ก็แนะนำให้ปิดเบรกเกอร์นะครับหลังใช้งาน รอ3นาทีแล้วปิดเบรกเกอร์ รอกันว่าจะมีตัดไหมนะครับ ไม่งั้นบอร์ดจะทำงานสื่อสารกันตลอดนะระหว่างคอยร้อนกับคอยเย็นนะครับ อ่ะ กี้เสียงรีเลย์ตัดแล้วนะครับรอประมาณ3นาทีนะครับ จะมีตัดอยู่ ถ้ามีตัดก็โอเคนะครับ
เฮ้ยหมาหมาหมา
ตัดไฟ AC นะครับไปแล้วนะครับ ขา1กับขา2เนี่ยนะครับ
หมา
ไม่มีแล้วประมาณ3ทีเสียงรีเลย์ตัดแป๊กนะครับ แล้วก็สื่อสาร ถ้าไม่ตัดนี่ต้องปิดเบรกเกอร์นะถ้าเขาตัดก็ไม่ต้องปิดแต่ก็ถ้าปิดไว้ก็ดี
อ้าวไม่ไหลแล้ว
วัด2กับ3นะครับสื่อสารนะครับ ก็ตัดนะครับโอเค ตัดไปก็ตอนนี้ก็จะทำงานแล้วก็ standby แค่ตรงบอร์ดคอยเย็นนะฮะ standby อย่างเดียว แสดงว่าตัวเวลากดรีโมทแล้วตัวคอยร้อน จะตัดนะครับมีรีเลย์สั่ง on จากบอร์ดคอยเย็นมาที่คอยร้อนนะครับ ก็คอยร้อนก็จะได้พัก แต่ปัญหาก็คอยเย็น ไม่ได้พักนะครับรุ่นนี้ ก็โอเคครับตัดอยู่ครับ โอเคครับเดี๋ยวต้องรื้อดูนะครับ คอมเพรสเซอร์กับเบอร์นี้นะ Panasonic โอเค ท่อโลนี่ฉ่ำเลยนะครับ เดี๋ยวต้องเช็ค มอเตอร์ก็จะเป็นตัวนี้ เก็บข้อมูลไว้นะเผื่อใครต้องใช้ มอเตอร์ก็จะมี horn switch แยกนะครับ3เส้นต่างหาก UVW รุ่นนี้จะเขียนนี่
อืม
แล้วก็มี IC อยู่ด้านนอกนะฮะตัวนี้ IC IPM เนาะ เป็นตัวตั้งนะครับ เดี๋ยวก็จะเช็ค
นั่งรอนั่งรอนั่งรอ
ตัวเซ็นเซอร์อุณหภูมิต่างๆดูนะครับ
กินยาหรือยังไปกินยาก่อน
มีอยู่ 3ตัวนี่นะ ตัวเล็กๆนี่ตัวไหนเอ่ย อ๋อตัวเล็ก เส้นแยกนี่ตัวอุณหภูมิภายนอกนะครับ นี่นะ ตอนนี้มีความร้อนอยู่ดูสิจะค่ากี่เคนะครับ ตัวนี้หัวหลักคอม อ๋อตัวนี้เป็นหลักคอม ตัวแยกมานี่เป็นเซ็นเซอร์หัวหลักคอมนะครับ ตัวนี้จะเป็นอุณหภูมิภายนอกกับกลางแผง เดี๋ยววัดตอนนี้ก่อนตอนที่มีความร้อนอยู่ วัดตรงหัวหลักคอมนะครับ ตอนแรกได้ 20K นะ 21 22K อยู่นะครับตั้ง 1K นะครับ ด้วยมัลติมิเตอร์นี่นะ ก็วัดตัวใหญ่นะฮะ กลางแผงนะครับ จับความร้อนตัวนี้ 5K นะครับ 5K อยู่ ตัวเล็กนะครับเส้นเล็กอุณหภูมิภายนอกนะครับ
เนี่ย
เซ็นเซอร์คอยร้อนภายนอก
ยาวจนยาวจนหักไปเองอ่ะที่ดูเลย
ตัวนี้ 15K อยู่นะครับ ตั้งคูณ1นะครับ 15K
นิ้วโป้อะ เร็วๆกล้ามันใจจะขาดเลย
เส้นนี้ก็เป็น มอเตอร์สไลด์นะครับ นี่นะ
ตัวมันเล็ก
รุ่นนี้5สายนะ
เนี่ยพี่ก็ตายแล้ว
อยู่ตรงนี้นะครับ
ใช่ เออ
ตรง EV valve นะครับสวิตช์
อย่าไปวางอย่างนั้นให้มันสิเอาใส่มือให้มัน
ลองบอร์ดมาดูนะครับ IC switching ก็เบอร์นี้นะครับ
อายเขาแม่ ร้องไห้
6A161H K SK0227
มันแกะออกไหมนั่นน่ะไอ้ติดมันแกะออกไหมหมดแล้วลูกพอแล้ว
ถ่ายไว้เผื่อใครต้องใช้นะครับโอเค
พอพอ
ซูมไว้ก่อน ก็มีเลออนตัวหนึ่งอยู่นี่นะฮะ12 โวลต์นะฮะ มีฟิว auto switching ดู IC นะครับ IC ของตัว IC IP ตัวนี้นะ LSA
ไอ้น้องนำโชคไงน้องนำโชค
6868 MH นะครับ ตั้งไว้ก็จะง่ายหน่อยนะ เวลาปักกี ถ้านอนก็จะทำยาก แกะดูว่ามันมี จิ้งจกเข้าที่เมนบอร์ดไหมนะฮะก็ไม่มีนะ อันนี้ก็ IGBT ต่างๆนะฮะ แล้วก็ IC IPM ดู capa ได้รุ่นนี้เท่าไหร่ capacitor ก็ 1,100 ไมโคร 400 โวลต์นะครับนั่น หนึ่งตัวใหญ่เลย อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรครับ ตอนนี้รอให้เย็นแล้วก็วัดตัวเซ็นเซอร์อุณหภูมิอีกทีนะฮะ ตัวเทอร์มิเตอร์อีกทีนะครับ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงขนาดไหน แล้วก็วัดโอห์มมอเตอร์สไลด์นะครับ ลองแล้วนะ จับสีน้ำเงินสลับด้าน ตั้งคูณ 10 ก็วัดแล้วได้ประมาณ200 โอห์มนะครับ เทียบทุกเส้นเลยนะ ได้200 โอห์มหมด โอห์มเท่ากันนะครับ ทั้ง5เส้นสลับสีดำหรือแดงก็แล้วแต่ จับน้ำเงินวัดทุกเส้นนะฮะ น้ำเงินดำ เหลืองแดงส้มนี่ได้200 โอห์มหมดนะครับ สลับด้านก็200 โอห์ม รอเย็นนะครับวัดหัวละคอมอีกทีนะครับ ตั้ง 1K ประมาณ 30K นะครับ เปลี่ยนแปลงนะครับตอนนี้จะดู กลางแผงกันนี้ กลางแผง 5K นะครับไม่เปลี่ยนนะ ตัวอุณหภูมิกลางแผง ตัวนี้ไม่เปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ ตัวอุณหภูมิภายนอกนะครับ 16K นะครับ ตั้ง 1K เส้นเล็กนะครับจับความเย็นข้างนอกแผง ตัวนี้เปลี่ยนแปลงตัวนี้เปลี่ยนแปลงมีตัวนี้ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงครับตัวกลางแผงนะครับ อ๋อนี่ไงร่องรอย นี่นะเหมือนหนูเข้าอยู่นะ นี่นะ มีขี้หนูนะ น่าจะเป็นหนูจี๊ดนะครับ มีหนูเข้าอยู่นะเนี่ย หนูหรือจิ้งจก เห็นแต่ขี้นะครับไม่เห็นเลย ถ้าหนูก็ต้องหนูจี๊ดครับ ตัวนี้ก็ร้อนจัดนะ ทองแดงไม่แน่ใจลูกค้าล้างอยู่หรือเปล่าทุกๆ6 เดือนนะ ตัวนี้นะครับ เพราะตัวนี้มันไม่มีกันหนูเข้า หนูน่าจะเข้าได้ เราบ้านอยู่ติดคลองเนี่ย ตัวนี้ก็แช่น้ำนะครับ ตัวนี้ลองวัดค่าจากอีกเครื่องหนึ่งแล้วก็ค่าเท่ากันนะ 5K จะมีตัวนี้ที่ต่างนะครับ ก็เมื่อกี้ลองเอาน้ำมาแช่นะน้ำมาแช่ ให้เย็นนะครับ ก็จะได้ค่ากลับมามันตัวนี้ 50K นะ ก็ตรงนะ แน่ใจว่าก่อนหน้านี้มันมีไอ้หนูเข้ามาหรือเปล่า เนี่ย จุดนี้นะครับ แช่น้ำมันก็ได้อยู่นะฮะ 50K นะ โอเค เทอร์มิเตอร์ก็ตรงหมดนะครับ เปิดใหม่นะครับจะดัง อีวาดังแก๊ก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  เปิดเบรกเกอร์ใหม่ โอเคครับผมทำงานแล้วครับ เปิดใหม่อีกทีนะครับ โอเค ลองตั้งอุณหภูมิไปที่ 20 องศาครับ เช็คอยู่แล้วนะครับ P หมดนะครับ ทำงานเร็วกว่าเดิมอีก 3 แอมป์ รอบนี้ฟีดเลย ความร้อน 33 ไอ้ 30.9 ปิดเบรกเกอร์ใหม่รอบนี้ทำงานเร็วมากนะครับ โอ้ รอบนี้ทำงานเร็วกว่าเดิม ใส่เจอแช่ เทอร์มิเตอร์แช่น้ำเข้าไป ตอนนี้รอบนี้ 4.59 เลยนะครับ ความร้อนตอนนี้ 31.6 อยู่ รอบนี้ร้อนกว่าเดิม 4 แอมป์กว่านะครับ ปิดเบรกเกอร์แล้วเปิดใหม่นะตอนนี้เมื่อกี้รอบแรกไม่ได้ปิด เริ่มลดรอบลงแล้ว 4.04 แอมป์ ก็จะฉ่ำขึ้นเร็ว แป๊บเดียวนะลดรอบ ตอนนี้ 32.8 speed แป๊บเดียวนะครับ ก็มาที่ 2.73 นะครับ เปิดเบรกเกอร์ใหม่ 2. เมื่อกี้ลดรอบลงมานะครับ ความร้อนก็อยู่ที่ 36 ไอ้ 33.6 นะครับ ก็ไม่ร้อนมากนะ 3.8 เอง อากาศเย็นด้วยวันนี้ ตอนนี้ก็อยู่ที่ 2.95 นะครับ 2 หุ่นฉ่ำ ตัวนี้ยังไม่ โอเค เริ่มปรับรอบขึ้นอีกหน่อย 3 แอมป์ รอบนิดหนึ่ง ความร้อนก็ขึ้นมาที่ 34 โอเค รอบนี้รู้สึกจะร้อนกว่าเดิม 3.4 โอเคครับ ตัวนี้ 3 แอมป์นะครับ ท่อก็ฉ่ำทั้งไปและกลับนะครับ ความร้อนก็ตอนนี้ 34.8 นะครับ โอเคนะ ไงต้องให้ลูกค้าใช้ดูก่อนนะครับ ไม่งั้นก็ต้องลอง เปลี่ยนตัวเซ็นเซอร์ดูก่อนนะครับ แต่ว่า นี่ใช้ได้ก็คงต้องใช้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าอากาศเย็นก็ให้ตั้ง จาก 25 องศาลงมาที่ 20 หรือ 18 องศา หรือตั้งให้ต่ำสุดลองดูก่อนนะครับ เพราะว่าบางทีมันจะไม่ทำงานนะ เพราะว่ามีเซ็นเซอร์จับอุณหภูมิตัว ด้านนอกอยู่นะตรงนี้ นี่ก็แต่ที่แน่ต้องพยายามล้างแอร์ทุกๆ6 เดือน ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่า บางทีหนูเข้าไปด้านในหรือเปล่านะครับ โดนดังคึกๆอะไรประมาณนี้ เมื่อกี้เปิดก็มีเสียงไอ้ตัวมอเตอร์สไลด์จะมีดังอยู่นิดหน่อยนะครับ ก็ปกติของเขา โอเคครับ ยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์ฮะยังไงช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับ สวัสดีครับ สู้ๆครับ ขอบคุณครับที่รับชมงาน